เออ พี่จะถามหน่อยเวลาเราจะ
บัญชีผัวเมียไปแล้วใช่ไหม ไอ้ต้นซื้อไปยัง
ก่อเหตุ
ไม่รู้ต้น
ลักรถเนี่ย
ฮะ
เรามีวิธีการ
ไม่รู้ว่าต้นอยู่ตรงไหนไม่อยู่แล้วนะ
พิจารณายังไง
ยังไม่กินไม่
ว่าจะเอารถคันไหนอะไรยังไง เล่าให้พี่ฟัง
อ๋อจอดหน้าหอครับ
อยากให้มันซื้อไอ้นี่แล้วมั่งไอ้
แล้วก็ตรงที่แบบ
พาสปอร์ตไอ้
เอาเริ่มต้นเลยว่าเราจะไปเอารถที่ไหนยังไงเนี่ยเราใช้วิธีการไหน
ดูว่า เราดูเปิด Google Map ครับ
เปิด Google Map
ใช่ครับ
Google Map ยังไง
ก็คือไล่ดูมันจะมีแบบที่เป็นภาพที่เห็นภาพครับ
Street View
ใช่ครับแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนไป
อ่า เข้าไปดู Street View
ใช่ว่าเราจะเอาตรงนี้สมมติว่าเราจะเอาลาดกระบัง อ่ะเราก็เลื่อนไปดูแถวนั้นว่ามีหอไหม
อ่าอ่า มีหอไหมอ่า
ใช่ครับพอมีหอปั๊บแล้วก็ซูมเข้าไปอีกแล้วก็เข้าตามซอยเนี้ย
อืมอืม
เราเล่นเส้นหลักก่อนเราไล่เส้นหลักก่อนแล้วก็ดูว่ามีหออะไรไหมเข้าไปปั๊บมันมีหอมีที่จอดรถ
อืม อืม อืม
ในหอแต่เลือกที่ไม่จอดจอดหน้าหอ
อืม อืม
แล้วก็ไม่ล็อกคอบางคนอาจจะล็อกแต่ก็ถีบคอเพราะว่าไม่ล็อกลิฟต์
อืม
แล้วก็เข็นออกมามีที่เปี่ยวหน่อยก็รับตาคนหน่อยก็จอดได้แล้วพี่เพราะว่าตู้ทึบขึ้นแป๊บเดียวครับ
อืม
อยากไปหนังสือพาสปอร์ตไอ้โบ
ก็คือ เราจะดูข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตก่อน
ใช่ครับ
ใน Google Street View ก่อน
ครับ
ว่าเป็นจุดรวมพลของรถใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นจุดล่อแหลม
ครับ
เราค่อยขับรถไปดู
ใช่ครับ
ถูกไหมแล้วเรามีวิธีการดูยังไงว่ารถคันไหนล็อกคอไม่ล็อกคอ
เบ้าครับรุ่นใหม่เบ้าถ้ารถไม่ล็อกคอเบ้ามันจะเปิด
เบ้าจะเปิด
ใช่ถ้าไม่ล็อกคอถ้าล็อกคอไงเบ้ามันก็จะ
อ่า อันนี้คือวิธีการดูแบบ
basic ครับ
ด้วยสายตาก่อนเลย
ใช่ basic ง่ายๆเลยครับ
เบ้าถ้าไม่ล็อกคอเบ้าจะเปิด
ใช่ครับ
ถูกไหมอ๋อแล้วไงต่อเรื่องคอรถยังไง
ถ้าล็อกคอแล้วก็ขึ้นถีบเลยถ้าเราจะเอาคันนั้นเราลองดูแล้วไม่ล็อกคอไม่ล็อกดิส
วิธีการถีบทำยังไงเล่าให้ฟัง
นั่งนั่งปลายเบาะครับ
นั่งไปบอกแล้วไงต่อ
ใช่ครับ แล้วก็เอามือดึงแฮนด์อีกข้างหนึ่ง
ดึงแฮนด์ข้างหนึ่ง
แล้วก็ตีนถีบข้างหนึ่ง
ใช้ตีนเราแล้วนะ
ครับ ใช่ครับ
ถีบอีกข้างหนึ่งให้มันบิดไป
ใช่ ใช่ครับมันสุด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 ตีนพอดีครับก็หลุดคือหลุด
อ๋อ แล้ว ไอ้ที่เราบอกเรื่องคอตรงเนี่ยมันเป็นยังไงคอตรง
คอตรง
อ่า
ก็คือรถไม่ล็อกคอเว้ยก็คือจอดสลาใจ
รถ ไม่ล็อกคอ
ใช่จอดคอตรงได้เลย
เนี่ยคือคอรถตรงเลยไม่ได้หักมา
ก็คือไม่ได้ ใช่ก็คือใช่ก็คือบ่งบอกให้เห็นแล้วว่าเนี่ยมันได้ล็อก
อ๋อ
ก็คือประมาณง่ายถึงก็จอดปั๊บเดินเข้าห้อง
เดินเข้าห้อง
ใช่คอก็ปล่อยมันจะเลี้ยวไม่เลี้ยวก็แล้วแต่หรือมากก็จะตรงมาเลย
พูดง่ายๆก็คือดูองค์ประกอบต่างๆว่ารถคันนี้ไม่ได้ล็อก
ใช่ครับ
ก็จะเลือกก่อเหตุคันนั้นเป็นหลักก่อน
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม แล้ว วิธีปลอดภัยที่สุดคือล็อกดิส
ล็อกดิสครับ
ล็อกดิสมันทำไงล็อกดิส
ล็อกล็อหน้าพี่จะมีรูอยู่ครับเอากุญแจไปล็อก
อ่า มีรู้อยู่เอากุญแจไปล็อกแค่นั้นนะ
ใช่ครับแค่นั้นเอาไม่ได้ไงใช่ยังไงก็เอาไม่ได้
แค่นั้นนะเอาไม่ได้แล้ว
ล็อกโซ่ล็อกล้อหน้าไว้ยังไงก็เอาไม่ได้ครับ
แล้ว นอกเหนือจากไอ้จุดที่เอาแล้วไอ้เรื่องของจุดเปลี่ยวเนี่ยเรา พิจารณายังไง
ก็คือ
โอเคได้ครับ
ตามซอยมุมอับ
มุมอับ
ใช่ครับซอยแบบตอกซอกซอยอย่างเงี้ย
อืม
มีแบบ
เรื่องกล้องวงจรปิดเนี่ยมีผล
ไม่มีผลผมว่าไม่มีผล
กับ ไม่มีผลเหรอ
ใช่เพราะผมเห็นก็มีหลายคลิปนะ
อืม
ที่มีกล้องทั้งหน้ากล้องแท้ๆก็ยังเอา
แล้วเรื่องที่ตำรวจต้องวิ่งวิ่งไปตรวจไปอะไรเงี้ยถ้าเราเจอตำรวจสายตรวจมาเปิดไฟหรือว่ามาตรวจตรงนั้นเนี่ย เรา
นั่งหลบครับนั่งหลบแป๊บเดียว
นั่งหลบ
ใช่หลบอยู่เงียบๆไม่ต้องเคลื่อนไหวนั่งนิ่งๆ
อืม อ่า
ไม่เกิน10 นาทีเขาก็ขี่รถไปแล้ว
ไป พอเขาไป
เราก็ลงมือเลย
เราก็ลงมือ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ว่าเจอตำรวจแล้วหนี
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อ
หลบถ้ายิ่งหนีเขายิ่งไล่เขาจะกลายเป็นตื่นตูมให้เขารู้
โอเค อืม
ว่าเรามีทำความผิดอะไรมาหรือเปล่า
อืม
ว่าเรามาทำอะไรหรือไม่ดีหรือเปล่าถ้าเราอยู่นิ่งๆเฉยๆ ยังไงเขาก็ไม่เห็นเราอยู่แล้วพี่
อืม
แล้วเราก็นั่ง นั่ง
สรุปสรุปก็คือต้องล็อกรถให้ดีว่างั้น
ใช่ครับ ล็อกดิสครับแนะนำล็อกดิส
แนะนำล็อกดิสโอเค
โอเคครับ